พระพุทธ ก็เป็นพระธาตุนี่คือเป็นพระธาตุที่แกนั่งวิปัสสนา
นั่งวิปัสสนาได้มา
คือนั่ง
แล้วที่กุฏิก็ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่เหลือมี
ก็
ตอนแกตายแล้วยังอยู่มี
ครับ ก็คือแกนั่งวิปัสสนา
แกนั่งเนี่ยแล้วมาเองเฮ้ย
เสด็จมาเอง
หายากแล้วเว้ยพระธาตุมาถามว่าเอาเปล่าโอ้ยเอาสิครับไม่มีพระธาตุไปหาที่ไหนไม่หาไม่ได้ก็นะเอาก็เองมันไปเรียกไอ้หุยมาไอ้นั่นมา ไอ้
โก
หุยชื่อตะหุย
ที่อยู่ในตลาด
ไอ้วัด
โกวัด
ให้วัดเอามา มันเอาไม้โพที่หน้าโบสถ์ไปแกะที่เขาตัดไปนั่นก็ ไอ้นั่นโบสถ์เนี่ย
อืม
เราตัดมาให้แล้วก็ตะหุยให้ตะหุยไปทอดไอ้แต่วัดไปทอดหนึ่งก็ไปแกะมาพร้อมกัน
อ๋อแกะเป็นไม้โพ
เอาไม้โพไปแกะ
ครับ
แล้วก็เจาะ9ที่9ที่นี้เขาคือ ไม้9ชนิดที่อุด พระธาตุ
อ๋อก็เป็นไม้เก้าชนิด
เป็นไม้ 9ชนิด
ครับ
ที่อุดพระธาตุโจแล้ว
แล้ว
เอาไม้ปิดเนี่ย
แล้วก็พระธาตุเนี่ยคือแกหลวงพ่อเนี่ยแกก็นั่งวิปัสสนา
ใครได้ขึ้นมาได้มาเองมีเยอะ
เสด็จมาเองแล้วก็มีเยอะมาเรื่อย
มาเองเยอะเยอะเยอะ เพราะบางทีก็หายไปหมดบางทีก็มาซะเยอะเลย
แล้วก็มา อืม
ไม่ใช่มีอยู่ตลอดครับว่า
ก็เอามาอุดให้ในพระของลุงหนูด้วย
เขาทำทีแรกเขาทำไว้ใช้ของเขามา2 องค์9 นิ้ว
อ๋อแกทำไว้ใช้แกเองด้วย
โอ้แต่ใช้มานานเลยตั้งแต่แกนั่นเลยทำไว้ใช้แก ก็ได้พระ2
อืม
องค์เลยล่ะ
อืมก็เอาพระธาตุบรรจุแล้วก็ทำไว้ใช้เองด้วย
ทำไว้ใช้แต่แค่9 นิ้วแต่ของผมนี่เขาทำเฮ้ย เองทำที่หลังเอาให้เต็มที่เลยให้11 นิ้วให้แก 11 นิ้ว
อืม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 ให้แก11 นิ้วเลย แล้วก็เอาไม้เก้าชนิดบรรจุไปแล้วก็พระธาตุฝังไปอีกทีหนึ่ง
มา ว่าถ้าถังนั้นมันมีสลักมาให้อุดเนี่ยไม้9 อย่าง
ก็คือเอาดวงลุงหนูใส่ไว้ใต้ฐานพระก็คือเหมือนกับบูชาดวงเราด้วย
ใต้ฐาน
แล้วก็มีพระธาตุฝังไว้
9 ที
ในแต่ละตำแหน่งเก้าที่ จะมีใครกี่คนก็คงมีลุงหนูคนเดียวผมว่าคนอื่นคงไม่มีที่มีเป็นไม้โพแก่ที่มีที่ฝังพระธาตุนะ
มีตะวัด แล้วก็มีของเขา2 องค์ก็ให้ลูกศิษย์ไปคนที่ดูแลดำอ่ะ
อ๋อครับ
เขาให้ไปเลยทีแรกผมจะเอา
ครับอืม
ทีนี้เขาให้ผมนี่ผมเลยก็เลยไม่กล้าขอ
ครับ
ถ้าผมขอเขาจะให้
อืมอืมอืม
ก็ไม่กล้าขออ่ะเพราะเขาให้เรามาแล้ว
ครับอืมอืม
แล้วอีกองค์ก็ให้หลานเข้าไปอ่ะ
ครับ
แต่อีกองค์ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
อ๋อเป็นพระปางห้ามสมุทร
ปางห้ามสมุทร
ครับ
วันจะเกิดวันจันทร์
อ๋อลุงหนูก็เกิดวันจันทร์หลวงพ่อก็เกิดวันจันทร์อ๋อเกิดวันจันทร์เหมือนกัน อืมอืม